มาจักมุก
เจอกูเล่นมุกหยัง
อ่านมาจักมุกนะ
อัน มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟัง
ว่า
แม่กู
เออ
อ๋อ
ยัง
<laughs>
เล่านี่แหละ
อืม
ไปหาหมอ ไปเฮ็ด เฮ้ยบ่แม่กูเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเนี่ย
มอไซค์
เออ
โอ้ฝ้าเต็มหน้าเลย
อิหยังฝ้าอิหยังสิวพวกฝ้าพวกสิวเออ
ฝ้าเออ ปึ๊บ กูก็เลยแนะนำไปหาหมอ
เออ อืม
คลินิกหนึ่ง
หมอ
กลับมาส่ำนั้นล่ะ
เออ
ฝ้าบ่มีเลย
หาย หายเบิดเลยบ่
เหลือแต่หลังคา
<laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้
จบเลยกู
พาม นี่มิหมู่อยู่บ้านผู้หนึ่ง
วะ
มาปรึกษากูเรื่องความรัก
เออ
เมียบ่ซื่อสัตย์ว่าซั่น
อืม
เอ้าเป็นหยังล่ะคือบ่ซื่อสัตย์กูถาม
เออ
มื้อคืนนี่มันเป็นมันว่ามันตัวว่าไปนอนกับน้องสาวว่าซั่น
เออ
เอ้าแล้วมันบ่ซื่อสัตย์หม้องใด น้องสาวแน่มื้อคืนน้องสาวมานอนนำกูพาม
มีเรื่องหนึงคือกัน
เออว่ามา
เมียบักตา บอกฮอดเมียบักตา
เออเป็นจั่งใดวะ
แบบนิสัยดีแฮง
กูโสด
เออ
แบบ ฮักบักตาแฮงเด้
ฮักแรงบ่
แม่นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปนอนนำกูเอิ้นชื่อบักตาเบิดคืน
โอ้ยเอา
คุย
เอาซะเอฟเอาซะเอาซะมึงเก่งมึงเก่ง